ครบทุกสนาม
Where did that come from? Right kick to the body.
ที่มวยอาวัน
สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยประเทศไทยทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีนะผู้ใหญ่ขายใหญ่ไม้หนักที่เคารพรักทุกคนเลย ลืมไม่ได้เลยครับ นักรักนักเลงนักลงทุน และจอมยุทธมวยไทยที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยครับ วันนี้มาพบกันกับผมเหมือนเดิมครับ ชี้มวยชอบ วันนี้ผมจะพาไปชี้มวยชอบชอบหลังชั่งศึกมวยไทยพันธมิตร มวยพลิกวันจันทร์นะครับ บวกอาจศึกมวยไทยนะ จะชกกันทั้งหมดนี่ 17 คู่ครับ เปิดเรทราคามาแล้วก็ 6 คู่นะครับ ส่วนข้อมูลมวยที่เหลือนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์สมัครเข้ามาอัปเดตกันในกลุ่มได้เลยนะครับ หากนักผู้ใหญ่ท่านใดที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวย และยังมองหาสถานที่ลงทุนที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับ ชี้มวยชอบขอแนะนำเลยนะครับ สมัครเข้ามาใต้คลิปผมได้เลย สมัครเข้ามาแล้วท่านจะได้อะไรบ้างครับ ท่านจะได้แน่นอนเลยแหละ สถานที่ลงทุนที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับ เข้าออกแต่งแบ่งกินกลางอากาศนะครับ ราคาออกได้ทุกยก และท่านจะได้เข้ากลุ่มมวยหูนะครับ ฟังมวยหูฟรีๆเลย 3 ยก 5 ยก ข้อมูลมวยทุกคู่ทุกรายการครับ ส่งเรทราคาก่อนชก ส่งข้อมูลเนื้อตัวนักมวย และท่านจะได้เข้ากลุ่มชี้มวยชอบ special ของผมนะครับ ที่ส่งแนวทางทุกวงการครับ ไม่ว่าจะเป็นชี้ไก่ชนตัวชอบ ชี้วัวชนตัวชอบ ชี้มวยชอบ ซึ่งเป็น main หลักของผมอยู่แล้ว ตกดึกมาผมก็จะพาไปชี้บอลชอบครับ เรานักลงทุนครับ มีตัวเลือกในการลงทุนที่หลากหลายมันได้เปรียบนะครับ ไม่ต้องรอไปหวดมวยอย่างเดียวนะพวกผมเนี่ยชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับ และถ้าหากนักผู้ใหญ่ท่านใดที่ผ่านเข้ามาเจอครับ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ช่องชี้มวยชอบของผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทีมงานชี้มวยชอบเนี่ยได้หาข้อมูลมาแบ่งปันแนวทางทุกวงการครับ เมื่อเช้านี้ก็อยู่ที่สนามไก่นะครับ วันนี้มาสนามมวยอีกแล้ว ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สมัครเข้ามาวันนี้ท่านจะได้เสื้อสวยๆ จากทีมงานชี้มวยชอบ ไปใส่ฟรีๆทันทีนะครับ เสื้อเกรดไมโครพรีเมียมนะครับ ด้านหลังผมได้เลยนะสำหรับวันนี้ครับ มวยคู่รองน้องคู่เอกแล้วก็คู่เอกพระเอกนำรายการที่ชี้มวยชอบจัดมาให้นะครับ ไปกันเลยครับ ไม่ต้องสวดกันแล้วหัวกันเลย สั้นๆ ง่ายๆครับ ตามสไตล์ชี้มวยชอบ ชอบหลังชั่ง ก่อนที่จะไปก็ออกตัวสุขขัง วัดดวงมรณังครับ เล่นมวยไม่ออกตัวนี่มีหวังได้ออกตังกันแน่นอนครับ เข้าตัวถูกนี่ก็ออกตัวบังนะ แต่งกินแบ่งกินครับ ได้น้อยได้มากอย่าให้เสียนะครับ วันนี้ไปกันเลยครับ คู่รองน้องคู่เอกช่วงที่ 1 เพชรเดือดออุดอุดรจะพบกับฉลามดำรองแปะสำนักบกชลบุรีครับ ไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเพชรเดือดครับ สั้นๆ ง่ายๆ เพชรเดือดตัวนี้ครับอายุ 20 ปีครับ ส่วนสูงนี่ 166 นะ เป็นคนจังหวัดชัยภูมิครับ ชกมาแล้วนี่ก็ 50 ไฟครับ สไตล์การชกนะครับ ตัวนี้หน้าบ้านรับจ้างตีเข่านะครับซ้อมค่ายใหญ่ค่ายดังน้ำเลี้ยงดีครับ PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับวันนี้มาพิกัดเป๊ะๆเลยนะครับสำหรับเพชรเดือดนะครับ สไตล์การชกของเจ้าเพชรเดือดเนี่ยมวยเข่าในเหนียวแน่นหนึบหนับเลยคีบติดนี่ก็คิดตังค์ได้นะครับ แทงดีครับ ฉลาดหลักเหลี่ยมเชิงมวยสมองมวย IQ มวยมันดีครับศอกสวนรุนแรงด้วยสำหรับเพชรเดือดเนี่ยเดินติดๆเดินบี้บี้เดินบดๆเนี่ยกินนะครับสำหรับเพชรเดือดนะครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติของเพชรเดือดนะครับไฟล่าสุดนี่ก็ไปชนะเจ้าลาวสตาร์เกียรติธงยศมาในศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับเรียกได้ว่าในศึกในสายนะเพชรเดือดเนี่ยเราไปต่อกันที่ทางด้านคู่ชกของเขาครับฉลามดำรองแปะสำนักบกชลบุรีครับฉลามดำตัวนี้ก็โอ้โหเรียกได้ว่าบูดุดันมวยซ้ายครับอายุ17ปีครับดาวรุ่งพุ่งแรงเลย ส่วนสูงนี่163ครับเตียตันขยันตีนะครับเป็นชาวกัมพูชานะครับชกมาแล้วนี่ก็70ไฟครับทางด้านสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับซ้ายเปิดเกมฝีมือครบเครื่องเลยนอกได้ในดีครับนอกในชัยยาเลยนะตัวนี้นะฉลาดหลักเหลี่ยมเชิงมวยสมองมวย IQ มวยดีครับซ้ายทั้งแถบซ้ายวันเวขวาไว้ยืนเยี่ยวนะครับสำหรับเจ้าฉลามดำเนี่ยวันนี้ลดไป 0.8 ปอนด์ครับทางด้านสถิติการชกของเจ้าฉลามดำนะครับไฟล่าสุดนี่ก็ไปชนะต่วนเป๋ช5พยัคฆ์เรียกได้ว่าหนักแรงครับวันนี้มาเจอมวยเข่าฉลามดำจะอยู่ได้ไหมเอาละเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าครับ ชี้มวยชอบคู่ที่1ครับคู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าเพชรเดือดออูดอุดรนะครับ1 2 3เนี่ยฉลามดำเดินใส่แน่ๆเลยนะครับถ้ายก4มาเพชรเดือดอยู่ได้คีบติดคิดตังได้ครับมวยเข่าเนี่ยต้องเข้าพื้นที่ยก4นะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับคู่ที่1เพชรเดือดออูดอุดรชอบใจก็จัดครับสติโมเมนตัมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมทำสรุปแล้วก็มาสรุปหน้าช่องให้นะครับไม่ได้นั่งสมาธิเอานะผู้ใหญ่ไม่ได้นั่งเดาครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยครับเพชรเดือดออูดอุดร เข้ารองเพชรเดือดก่อนได้เลยนะครับถ้าเป็นรองนะเราไปต่อกันที่คู่เอกพระเอกนำรายการวันนี้นะครับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์จะพบกับเหนือเพชรทีเด็ด99นะครับ หลายสำนักซื้อแปะหลายท่านมองว่าเพชรเหนือเพชรเนี่ยเหนือกว่านะครับวันนี้ไปดูกันเลยครับไปสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเพชรลำพูนกันก่อนเลยเพชรลำพูนตัวนี้ครับอายุ28ปีนะส่วนสูงนี่166ครับเป็นคนอำเภอบ้านโฮ่งครับจังหวัดลำพูนนะครับเป็นมวยเหนือนะชกมาแล้วนี่ก็100ไฟครับทางด้านสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยซ้ายซ้ายฝีมือซ้ายครบเครื่องเลยซ้อมที่ค่ายโรงเรียนกีฬาลำปางครับวันนี้มาตามพิกัดเป๊ะๆเลยครับสไตล์การชกของเพชรลำพูนเนี่ยเรียกได้ว่านอกในชายาครับนอกได้ในมีครับเดินได้ถอยเป็นนะครับสำหรับเพชรลำพูนเนี่ยเปิดเกมล็อกรัดมาตีนี่ก็เหนียวแน่นครับรอดักจังหวะศอกสวนรุนแรงมากๆเลยนะครับถ้าไม่หล่นก่อนนะครับไปปลายมั่นคงกว่าแน่นอนนะครับ กดครบยกไปได้เลยนะคู่นี้ไปดูกันที่ทางด้านสถิติครับเพชรลำพูนเนี่ยมวยคู่นี้นะครับเคยใช้บริการกันมาแล้วใน3ยก5ยกวันนี้มาวัดหนักวัดแรงกันในมวย5ยกนะครับ สถิติไฟล่าสุดของเพชรลำพูนนะครับก็ไปชนะเจ้าเหนือเพชรทีเด็ด99มาในศึก onelumpinee แชมเปี้ยนชิพนะครับโอ้โหไฟนั้นเพชรลำพูนก็โชว์ฟอร์มไว้สวยนะครับวันนี้จะแก้มือล้างตาหรือว่าย้ำแค้นเจ้าเหนือเพชรทีเด็ด99มีคำตอบครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเหนือเพชรครับสูงยาวเข่าดีตีเข่าเก่งด้วยตัวนี้ เอาละเหนือเพชรเนี่ยอายุ25ปีครับเป็นมวยรุ่นน้องนะครับทางด้านช่วงชกจะได้เปรียบนะครับส่วนสูงนี่173เลยเป็นคนอำเภอชัยปราการครับจังหวัดเชียงใหม่ครับเหนือเจอเหนือครับเหนือไหนจะเหนือกว่ากันครับวันนี้สไตล์การชกของเจ้าเหนือเพชรเนี่ยเป็นมวยขวาครับเปิดเกมล็อกรัดมาตีนี่ก็เหนียวแน่นครับ ศอกสวนแรงอันตรายครับอาวุธนี่มันออกได้ทุกหน้าเลยนะครับสำหรับเหนือเพชรเนี่ยวันนี้ลดไป 1.6 ปอนด์ถือว่าลดเยอะครับแต่มวยชกกลางคืนนะครับชกกลางคืนนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่นะครับเจ้าเหนือเพชรเนี่ยจะดูพองกว่าแน่นอนครับเพราะว่าลดมาเยอะเวทใหญ่กว่าครับวันนี้เอาละไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกครับของเจ้าเหนือเพชรทีเด็ด99ไฟล่าสุดนี่ก็ไปหล่นเกือบหล่นนะครับในศึกonelumpineeนะให้เจ้าเพชรลำพูนวันนี้จะแก้มือล้างตาได้ไหมหรือว่าจะโดนเจ้าเพชรลำพูนย้ำแค้นครับเอาละไปชี้มวยชอบกันเลยครับ ชี้มวยชอบคู่ที่2หน้าช่องครับคู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับผมมองว่าจำกลิ่นจำมวยจำแรงกันได้นะครับผมมองว่าเจ้าเพชรลำพูนจะเอาชนะย้ำแค้นเจ้าเหนือเพชรทีเด็ด99ไปได้อีกหนึ่งครั้งนะครับขออนุญาตมองต่างสื่อแปลหลายสำนักครับวันนี้ชอบก็จัดขัดใจก็สวนนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้2คู่หน้าช่องชี้มวยชอบส่วนข้อมูลมวยที่เหลือนะครับก็คลิกที่ลิงก์สมัครเข้ามาอัปเดตแนวทางข้อมูลผมจะลงข้อมูลไว้ในกลุ่มนะครับ ที่มากที่สุดก็คือชี้มวยชอบ VIP นะครับก็สามารถเข้ามาอัปเดตกันได้ครับสมัครเข้ามาวันนี้ก็จะได้เข้ากลุ่มชี้มวยชอบฟรีๆทันทีเลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับกลุ่มพวกผมเนี่ยชัดเจนไม่ต้องงุนเสาครับนักลงทุนเพื่อนักลงทุนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับคู่ที่1ไปที่ทางด้านเจ้าเพชรเดือดออูดอุดรนะครับคู่ที่2นะครับไปที่ทางด้านเจ้าเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ชอบก็จัดขัดใจก็สวนมานะครับวันนี้อย่าลืมซื้อหวยกันนะครับ ทีเด็ดหวยวันนี้54ซื้อไปเลย ผิดถูกไม่ว่ากันแต่ชอบมากๆครับ54นะครับ2ตัวล่างนะครับ2ตัวบนจัดไปครับ